สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Triumph Praram5 นะครับ ผมเซลอัมนะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงตัว My Triumph Module นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบลูทูธก็คือเป็นตัวลิงก์เชื่อมสัญญาณระหว่างโทรศัพท์กับรถ Triumph นะครับ ตัวนี้สามารถบอก GPS ได้กด GoPro ได้ ถ้าเรามีกล้องติดกับรถนะครับ เราไม่ต้องเอาเอื้อมมือเข้าไปกดนะครับ สามารถกดเข้าที่ตัว รถได้เลยนะครับ แล้วก็รับสายโทรศัพท์ได้เปลี่ยนเพลงได้แจ้ง SMS ได้นะครับ คือตัวรถของ Triumph เนี่ยครับพื้นฐานเขามีรองรับอยู่แล้ว เราแค่ติดตั้งตัวนี้เพิ่มขึ้นไปนะครับวันนี้เราจะมา unbox ให้ดูนะครับว่า ในนี้มันมีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นตัว My Triumph Module Bluetooth นะครับ แล้วก็เป็นตัว ยึดต่างๆนะครับ ที่ติดตั้งในรถนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยึดกล่องนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดู ก็ในนี้นะครับก็จะมีกล่องตัว My Triumph Module Bluetooth นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดนะครับ ยึดติดตั้ง แต่รถแต่ละรุ่นก็จะติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นของ Tiger 900 นะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นจอ TFT นะครับ ก็จะมีพวกตระกูล Tiger นะครับScrambler 1,200 นะครับRocket Speed Triple RS หรือว่า Triple ตัวเก่าที่เป็นจอ TFT นะครับ แล้วก็ตัวสำคัญเลย Trident 660 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว My Triumph Module ABS นะครับผม พื้นฐานของรถเนี่ยเขามี สายรอเสียบให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้สามารถเสียบแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะติดตั้งแล้ววางไว้เฉยๆเนี่ย มันก็จะค่อนข้างหลุดคอนนะครับ เราก็จะมีตัวเสริมก็คือจะเป็นตัว ยางยึดนะครับ แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันอย่าง Tiger เนี่ยสามารถยึดน็อตติดตั้งได้เลยนะครับ ถ้าเป็นรถที่เป็นพวก Speed Triple RS Scram พื้นที่มันจะน้อยนะครับ เขาก็จะมีตัวกล่องยึดอย่างนี้มาให้นะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ผมอธิบายใส่ให้ดู ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัวเหน็บเข้าไปนะครับ ส่วน บางรุ่น ก็จะเป็น สายลิงก์มาให้ แล้วก็สายรัดมาให้นะครับ ก็จะมีน็อตมาให้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จะมีมาให้ สำหรับลูกค้าของ Triumph Praram5 เนี่ยก็คือถ้าซื้อโมดูลกับเราก็มีบริการติดตั้งฟรีนะครับ แล้วก็มีส่วนลด 20% นะครับ ของลูกค้า Triumph นะครับ หรือว่าลูกค้าใหม่ของเราก็มีส่วนลดให้นะครับ ตัวนี้ราคาเต็มนะครับอยู่ที่ 1,220 บาทนะครับ อันนี้ราคาเต็มนะครับ ถ้ามีส่วนลด 20%เนี่ยก็จะเหลืออยู่ 8,976 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นต้องการรูดบัตร ผ่อน นะครับ ก็ผ่อนได้ 0%นานถึง 6 เดือนนะครับ ก็แล้วแต่ทางลูกค้าจะสะดวกนะครับ อย่าลืมว่าเราซื้อกับเราเนี่ยเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็สำหรับคลิปสั้นๆวันนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ คลิปหน้าลูกค้าอยากทราบเรื่องอะไรของ Triumph เนี่ยครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้ Triumph Praram5 ก็ขอบคุณมากครับ